ยื่นอีกแล้วท่านผู้ชม คุณสนธิยาไปยื่นอีกแล้วนะ จากการสัมภาษณ์ของไอ้เท้งทึงนี่นะ ว่ามันจะเดินหน้าแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองต่อ นะว่ามันจะไม่ลดเพดานว่าอย่างนั้นก็ไปสัมภาษณ์นะสนธิยาก็เลยไปยื่นซะนะมึงนะไปยื่นเพราะว่านะครับศาลเขาก็บอกอยู่นะว่าการกระทำของคุณเนี่ยมันล้มล้างมันยังไม่หยุดอีกเหรอมึงยังจะไม่หยุดล้มล้างอีกเหรอมันก็ยื่นเนี่ย <laughs> ยื่นแล้วยื่นอีกนะครับจริงๆอันนี้มันก็จะโดนมันจะโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตอยู่แล้วแหละนะแต่ก็ยื่นไปอีกให้มันโดนตัดสิทธิ์ไปเขาเรียกว่าอีก สามสี่ ชาติให้มันโดนตัดสิทธิ์ไป <laughs> นะตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด สามสี่ ชาติให้มันโดนตัดสิทธิ์ไปตัดสิทธิ์ไปเรื่อยๆนะครับ อีกสิบชาติก็ไม่ได้เป็นนายกคนพวกนี้ นะเออมึงเกิดมาสิบชาติมึงก็จะโดนยุบอีกสิบชาติอ่ะนะฮะ เออ <laughs> น่าสงสารคนพวกนี้จังนะวุ่นวายกับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ อืม นั่นแหละนะศาลเขาก็วินิจฉัยแล้วว่าการกระทำนะของคุกคุณเนี่ยมันมีเจตนาล้มล้างสถาบันนะมีเจตนาเซาะก่อนบ่อนทำลายเป็นปฏิปักษ์กับสถาบันมึงก็ยังจะไม่เลิกมึงก็ยังจะอ้างว่าอ๋อศาลไม่ได้ห้ามเราแก้ครับ <laughs> นะเออ ไอคนพวกนี้ เออไม่สำนึกไม่สำเนียกจริงๆนะ เออขนาดวันแม่ที่ผ่านมามึงก็ยังไม่โพสต์ถวายพระพรอะไรเลย นะ เออ เนี่ยนะครับแต่ที่มึงจะสำนึกหน่อยมึงไม่สำนึกอะไรทั้งนั้นอ่ะ นะ เออก็ขอให้มันโดนยุบอีกก็แล้วกันยุบซ้ำยุบซ้อนนะครับนะตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตไม่พอหรอกครับต้องตัดสิทธิ์ไปถึงชาติหน้านะครับ เออ นะ บางคนบอกมันไม่ได้มีทางเกิดมาอีกแล้วแหละนะเออ ต้องตัดสิทธิ์มันสิบชาติครับไอ้คนพวกนี้ นะ มันสืบสานเจตนาคณะราษฎร มันก็จะสืบสานต่อไปจน ไม่รู้ตายแล้วเกิดตายไม่แน่นะไอ้ไอ้ธนาธรอาจจะเป็นไอ้คณะราษฎรกับชาติมาเกิดก็ได้นะ มันถึงไม่ได้บ้าคลั่งคณะราษฎรกันอย่างนี้มันอาจจะเป็นปีดีกับชาติมาเกิดป่ะท่านผู้ชม เออทำไมมันถึงได้คลั่งอยากล้มล้างสถาบันขนาดนี้ หรือว่าไอ้เท้งจะเป็นปีดีกับชาติมาเกิดคนที่สองไอ้พิธาเป็นปีดีกับชาติมาเกิดคนที่คนคนก่อนหน้านี้ นะ มันจะสืบสานคณะราษฎรอะไรขนาดนั้นมันจะบ้าคลั่งคณะราษฎรอะไรขนาดนั้น เออ นะครับสงสัยต้องไปทำพิธีตัดกรรมกับคณะราษฎรหน่อยนะ ขนาดชื่อพรรคยัง People Party เลยมัน นะมึงยังหนีไม่พ้นคณะราษฎรเนี่ยนะฮะ เออ ไหนๆก็มึงก็ตั้งต่อไปถ้าโดนยุบพรรคประชาชนอีกมึงก็ตั้งไปมึงก็ตั้งไปเลยพรรค พรรคคณะราษฎรเนี่ย เปลี่ยนชื่อหน่อย นะเปลี่ยนชื่อ พรรคพรรคคณะประชาชนแอนราษฎรอย่างเงี้ย เออ หรือไม่มึงก็ตั้งชื่อพรรคปรีดีพนมยงค์ไปเลย <laughs> มึงไหนๆมึงจะขนาดนั้นแล้ว นะครับ พรรคปรีดีพนมยงค์ and friend and เพื่อนๆ and ลุบ and ล้มล้าง and ล้ม and ยุบยุบแล้วยุบอีกอย่างเงี้ย นะ เออ ต่อไปมึงก็นะไม่เหลือไม่รู้จะตั้งชื่อพรรคอะไรแล้วอะนะครับ เออยุบแล้วยุบอีกยุบซ้ำยุบซ้อน นะ โอ้ น่าสงสารด้อมส้มนะก็ยังไม่ตาสว่างนะก็ยังจะบ้าคลั่งไปเลือกกันอยู่นะ เออก็หลอกเอาเงินบริจาคก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราว นะครับเนี่ยมันชอบเลยยิ่งยิ่งยุบมันยิ่งได้เงินบริจาคเดี๋ยวมันก็ยุบอีกมันก็จะหาเรื่องยุบอีกยุบอีกแล้วมันก็บริจาคกันอีกนะ เออเดี๋ยวยุบต่อไปมันก็บริจาคกันอีกนะครับ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ